อยู่แต่ในกรุงเทพไม่เคยเห็นทุ่งนาเลย สวัสดีครับวันนี้เจอกับอึ่งแสบแดกหน้าสัน วันนี้เราจะพาไปบิดบอกวันนี้จะมั่วจะรั่วจะมันขนาดไหนคอยติดตามชมครับ โอ้ย จับเข้าป่า แจ็คจูนเข้าบ้านดีๆนะลูก ลูกเรื่องปฏิบัติ
โอ้ย
รายงาน ไปเหยียบ เชิญพญานาคลงสู่น้ำ
แดกคนไปแต่เช้าเลยครับลงทุนจำหนับ จับปลายังไม่ได้สักตัวเลยสนุกครับ กับมวลชนนี้สนุก ชอบ
ไล่เบา โอ้โห
คอยชั่ว
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยมันขันอยู่ ปลา แม่งมีอยู่แม่งไปแล้ว โอ้ยอยู่เว้ย ไอ้อันนี้ แล้วหัว นี่ได้ปลาช่อนไม่ซ้ำไม่ใช่ประยุทธ์แล้วกันแหละ โอ้หมดเลยชุดสวยหมดเลย โอ้ยดู โอ้ย ไอ้ นี่ครับผม น่ากิน นี่น่าแดกไหมครับ ปลาดุกไม่ได้เลยได้แต่ปลาฉลาดเพราะผมฉลาด เคยอยู่แต่ในกรุงเทพไม่เคยเห็นทุ่งนาเลย คอยดูคางแตก
มาดึงหน่อย
พี่หมุนกี่รอบติดดีกว่า
เอางี้ 5 รอบติดนับเลย
ห้ารอบใครไม่ติดนะลงโคเลยนะหน้าถูเลยแถไปเลย
ได้เดี๋ยวเจอกันออกก่อนเลย
เปลี่ยนกันเล่นได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเลย แล้ว เลยอ่ะ
เรื่องเนี่ย
กุญแจรถหาย
ที่ดาบ เนี่ย
พูดจะชัดคือไง
ปลาสลิปลาบ่อ พอแล้วมา
โน่นโน่นปลาช่อนอยู่โน่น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 ปลาช่อน
ไหน
ข้างในข้างในโน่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 น
มีแต่ปลาสลิด
ข้างในโน่นน่ะโน่นน่ะโน่นน่ะปลาช่อนน่ะ
ฮะอันนี้เหรอ
เออ
ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา
มันมา
เฮ้ยผมมึก
เอาปลาหมึกมาอีกแล้ว
ไหนวะ โชว์ดิ
อยู่ข้างหลังตัวนึงพี่เลิศพี่เลิศ
เฮ้ย
อะไร
เนี่ย ได้กี่ตัวละ
สอง เฮ้ยปลาอะไรดิ้นอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้เยอะเท่าวะปลาฉลาดเนี่ย
นี่สองตัวเลยนู่นอ่ะ
ไหน
เฮ้ยเห็นเปล่า
โอ้ยเยอะกว่าปลาบ่อนี้
อยู่ข้างหลังอีกตัวนึงอ่ะ
ไหนไหน ไหนอ่ะ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะว่ะ
นู่น
ไหนไหนไหน
ผู้ว่าเขาบอกว่าช่วยจับปูจับปลาที่ไหนได้นี่แม่งเล่นของใหญ่เลยจับพญานาค นี่ถามสุขภาพกูจ้า เอา
เอ้ยเนี่ยพญานาคของแท้ไม่ใช่ของปลอม
พญานาคทะเลด้วย แบกขี้แตกกับกูบอกให้มาจับปลาจับปลามันเล่นของใหญ่เลยจับพญานาค
นี่แหละเขาเรียกพญานาค ของคนเนี่ย ตอนนี้อะไรวะ มันมีอย่างนี้เดียวมึงไหนดูดิ
ท่านมาโค
ไอ้ห่ากูนึกว่าปลาไหล
ล้างเนื้อล้างตัวกันครับล้างเนื้อล้างตัวกัน นะฮะต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณน้านะฮะที่ให้เรามาร่วมสนุกสูบปลาจับปลาในวันนี้นะครับ
ก็ฝากพี่เลือดลวงผมด้วยครับ มาชี้ใหม่ฝากไว้ด้วยครับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไอ้ป๋อมด้วย
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเอาปงมาแป้งแต่งหน้าหน่อย Let's go.
ลุกลุกเร็วลุกกลับมาแล้ว
แค่ยายติมไปตลาด